เศรษฐีท่านหนึ่งซึ่งเขามีรถโบราณอยู่คันหนึ่งซึ่งไปที่ไหนก็ทำให้มันกลับมาใช้งานไม่ได้ไปไม่รู้กี่ช่างแล้วก็ไม่สำเร็จ
อืม
จนมาเจอคนขี้เมาใช่ไหม
อืม
คนหนึ่งซึ่งเป็นช่างแต่เป็นคนขี้เมาในหมู่บ้าน
อืม
ได้ยินเรื่องนี้เข้า ว่าเศรษฐีท่านเนี่ยไม่สามารถทำรถคันนี้กลับมาขับได้
ลุงเที่ยงหัวเราะ
ชายหนุ่มขี้เมาคนนี้ลุงเที่ยง เขาก็ไปดูรถแล้วเขาก็ถือน็อตไปตวง แล้วก็เข้าไปทำขันน็อตก็ไปตวงรถคันนี้กลับมาขับได้
สตาร์ทติด
สตาร์ทติด
อ่า
ขับได้
อ่า
เศรษฐีถามว่าทำไมลุงถึงทำได้แล้วจะคิดค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
อ่า
ช่างขี้เมาคนนี้คิดค่าน็อตตัวเดียวหนึ่งแสนเหรียญ
แสนเหรียญสหรัฐ
แสนเหรียญสหรัฐเศรษฐีถาม
โห สามล้านค่าน็อต
เศรษฐีเศรษฐีถามว่าทำไมมันแพงจัง
อ่า
ช่างคนนั้นก็บอกว่า มันต้องแพงสิเพราะว่าทั้งหมู่บ้านเนี่ยทั้งเมืองเนี่ยไม่มีใครสามารถทำรถคันนี้ให้กลับมาวิ่งได้ ถ้าไม่ใช่ฉัน